สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติสโมสรฟุตบอล Blackburn Rovers เป็นหนึ่งในสโมสรที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ และน่าภาคภูมิใจที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษ โดยเป็นทั้งสมาชิกผู้ก่อตั้งฟุตบอลลีก และเป็นหนึ่งในไม่กี่สโมสรที่เคยสัมผัสถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว หนึ่ง. ยุคก่อตั้งและการเป็นมหาอำนาจฟุตบอลถ้วย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ สโมสรก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า โดยกลุ่มนักเรียนเก่าจากโรงเรียนชรูสเบอรีนำโดยจอห์นลูอิส และอาร์เธอร์ คอนสแตนติน ณ โรงแรมลีเจอร์โฮเทลในเมืองแบล็กเบิร์น ยุคทองของ เอฟ เอ คัพ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แบล็กเบิร์นเป็นทีมที่น่าเกรงขามมาก พวกเขาคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ถึง สาม สมัยติดต่อกัน คือในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ซึ่งเป็นสถิติที่หาได้ยากยิ่ง จนได้รับถ้วยรางวัลจำลองเป็นเกียรติยศพิเศษ สมาชิกผู้ก่อตั้งลีก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด แบล็กเบิร์นเป็นหนึ่งใน สิบสอง สโมสรแรกที่ร่วมก่อตั้งฟุตบอลลีก แชมป์ลีกครั้งแรก ก่อนสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง พวกเขาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ สอง สมัย คือในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดถึงสิบสอง และ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามถึงสิบสี่ สอง. ช่วงเวลาที่เงียบเหงาและการตกต่ำ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังจากคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด สโมสรก็เริ่มเข้าสู่ช่วงขาลงยาวนานหลายทศวรรษ การตกชั้น ทีมต้องตกไปเล่นในดิวิชั่น สอง อยู่บ่อยครั้ง และแม้จะเคยขึ้นมาลุ้นแชมป์บ้าง แต่ก็ไม่สามารถทวงความยิ่งใหญ่กลับมาได้ วิกฤตการณ์ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สโมสรถึงขั้นตกลงไปอยู่ในดิวิชั่น สาม ซึ่งถือเป็นจุดต่ำสุดในประวัติศาสตร์สโมสรในขณะนั้น สาม. ยุคอย่างแจ็ควอลเกอร์และปาฏิหาริย์แชมป์พรีเมียร์ลีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เมื่อแจ็ควอลเกอร์ มหาเศรษฐีอุตสาหกรรมเหล็ก และแฟนบอลตัวยงของทีม เข้ามาซื้อกิจการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด การทุ่มทุน วอลเกอร์ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อปรับปรุงสนาม อีวูดพาร์ค และดึงตัวเคนนี่ดาวกริชมาเป็นผู้จัดการทีม คู่หู เอส เอ เอส ทีมทุบสถิติค่าตัวแพงที่สุดในอังกฤษ เพื่อดึงอลันเชียเรอร์มาร่วมทีม และจับคู่กับคริสซัตตัน จนกลายเป็นคู่หู เอส เอ เอส ที่ถล่มประตูคู่แข่งเป็นว่าเล่น แชมป์พรีเมียร์ลีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้ เก้าสิบห้า แบล็กเบิร์นสร้างประวัติศาสตร์เบียดเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จในนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่สนามแอนฟิลด์กลายเป็นสโมสรแรกๆ นอกกลุ่ม Big Four ที่ทำได้ สี่. ยุคเปลี่ยนผ่านและการเข้ามาของกลุ่มเวนกี้ สองพัน ถึงปัจจุบัน หลังจากความสำเร็จสูงสุด ทีมก็ค่อยๆ ลดระดับลงเมื่อแจ็ควอลเกอร์เสียชีวิตในปี สองพัน แชมป์ลีกคัพ แม้จะตกชั้นไปชั่วคราวแต่ก็กลับมาได้ และคว้าแชมป์ลีกคัพในปี สองพันสอง โดยชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในรอบชิงชนะเลิศ การเปลี่ยนเจ้าของ ในปี สองพันสิบ สโมสรถูกขายให้กับเวนกี้ กลุ่มธุรกิจจากอินเดีย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลมีการประท้วงอย่างหนัก เนื่องจากการบริหารที่ผิดพลาด จนทีมตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบสอง และยังไม่สามารถกลับขึ้นมาได้จนถึงปัจจุบัน สถานะปัจจุบัน ปัจจุบัน Blackburn Rovers เล่นอยู่ในระดับแชมเปี้ยนชิพหรือลีกรอง โดยพยายามสร้างทีมด้วยสายเลือดใหม่ เพื่อเป้าหมายในการกลับสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง เกร็ดน่ารู้ของสโมสร ฉายา The Rovers มาจากที่ในช่วงแรก สโมสรไม่มีสนามเหย้าเป็นของตัวเอง ต้องตระเวนไปเล่นตามสนามต่างๆ สีประจำสโมสร ชุดแข่งครึ่งขาวครึ่งฟ้าที่เป็นเอกลักษณ์ ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คำขวัญ Arte et Labore ภาษาลาติน แปลว่าด้วยทักษะและแรงกาย by skill and hard work ห้า. ความเป็นมาของสนาม Ewood Park สนามแห่งนี้ไม่ได้เป็นรังเหย้าของพวกเขามาตั้งแต่ต้น แต่เป็นบ้านที่สร้างตำนานมายาวนานที่สุด จากที่นาสู่สนามฟุตบอล แบล็กเบิร์นย้ายมาที่ Ewood Park ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก่อนหน้านั้นพวกเขาต้องไปเล่นที่สนามอูสเฮดและลีมิงตันโรด การปรับปรุงครั้งใหญ่ ในช่วงต้นยุค เก้าสิบ แจ็ควอลเกอร์ทุ่มเงินกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งสูงมากในสมัยนั้น เพื่อทุบอัฒจันทร์เก่าแล้วสร้างใหม่หมด จนกลายเป็นหนึ่งในสนามที่ทันสมัยที่สุดในอังกฤษ ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า สัญลักษณ์ที่มุมสนาม หากสังเกตที่ธงมุมสนามของ Ewood Park จะเห็นเป็นรูปดอกกุหลาบแดงแห่งลังคาเชีย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำมณฑลและหัวใจของชาวเมือง หก. สงครามดอกกุหลาบแห่งท้องถิ่น East Lancashire Derby คู่แค้นเบอร์หนึ่งของ Blackburn ไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่จากลอนดอน แต่คือเบิร์นลีย์ ความดุเดือด นี่คือหนึ่งในดาร์บี้แมตช์ที่เก่าแก่และรุนแรงที่สุดในอังกฤษ ทั้งสองเมืองอยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ไมล์ และการแข่งขันถูกเรียกว่าเอลลังคลาสิโกล้อเลียนเอลคลาสิโกของสเปน ศักดิ์ศรี ความเกลียดชังนี้หยั่งรากลึกตั้งแต่อุตสาหกรรมทอผ้าในอดีต แฟนบอลทั้งสองทีมมักจะมีบทเพลงล้อเลียนเรื่องการตกชั้น หรือความสำเร็จของกันและกันอยู่เสมอ เจ็ด เบื้องหลังดีลประวัติศาสตร์อลันเชียเรอร์ ก่อนที่เชียเรอร์จะกลายเป็นตำนานดาวยิงสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีก เขาเกือบไม่ได้มาที่นี่ ปาดหน้าแมนยูไนเต็ด ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง อเล็กซ์ เฟอร์กิวสันต้องการตัวเชียเรอร์มาก แต่แจ็ควอลเกอร์สั่งลุยด้วยข้อเสนอเงินสด สามจุดหก ล้านปอนด์ ซึ่งสถิติเกาะอังกฤษตอนนั้น พร้อมค่าเหนื่อยที่สูงลิ่ว จนเซาท์แฮมป์ตันและตัวนักเตะปฏิเสธไม่ได้ เครื่องจักรผลิตสกอร์ เชียเรอร์ยิงให้แบล็กเบิร์นไปถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ประตู จากการลงเล่นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด นัดในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นสถิติที่แทบไม่มีใครทำลายได้จนถึงทุกวันนี้ ระบบเยาวชนที่น่าภาคภูมิใจ แม้ในช่วงหลังจะไม่มีเงินทุ่มซื้อสตาร์เหมือนยุคก่อน แต่แบล็กเบิร์นขึ้นชื่อเรื่องการปั้นเด็ก Academy ระดับคุณภาพ พวกเขาผลิตนักเตะชื่อดังออกมาประดับวงการมากมาย เช่น ดาเมียน ดัฟ เดวิด ดัน และล่าสุดที่โด่งดังมากคือ อดัม วอร์ทัน ที่ย้ายไปคริสตัลพาเลสและติดทีมชาติอังกฤษ ยานความยั่งยืน ในยุคที่เจ้าของทีมคือเวนกี้สไม่ได้ทุ่มเงินเหมือนเดิม สโมสรอยู่รอดมาได้ด้วยการขายนักเตะที่ปั้นเองจาก Academy เป็นหลัก ความอาภัพหลังยุคทอง Post Title Era หลังจากคว้าแชมป์ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ทีมพยายามจะรักษาความยิ่งใหญ่ แต่ก็ค่อยๆ ถอยหลัง การเสียตัวหลัก หลังจบฤดูกาลแชมป์ เคนนี่ดาวคลิช ลาออกไปรับตำแหน่งผู้อำนวยการ ตามด้วยการขายเชียเรอร์ให้นิวคาสเซิลในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ทำให้ทีมขาดสมดุล ตกชั้นช็อกโลก เพียง สี่ ปีหลังจากเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แบล็กเบิร์นกลายเป็นทีมแรก และทีมเดียวจนถึงทุกวันนี้ที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วต้องตกชั้นในเวลาอันสั้น ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า เกร็ดปิดท้าย ทราบไหมครับว่าถ้วยพรีเมียร์ลีกของจริง ลำดับที่ หนึ่ง ถูกเก็บไว้ที่ตู้โชว์ของสโมสร Blackburn Rovers เพราะพวกเขาคือหนึ่งในทีมชุดแรก ๆ ที่สลักชื่อลงบนฐานถ้วยใหม่นี้
สิบ ยุคกัมส์พีเดอร์เซนและฟุตบอลสไตล์แซมบ้าฉบับอังกฤษ หลังจากยุคแชมป์พรีเมียร์ลีกผ่านไป แบล็กเบิร์นกลับมาสร้างสีสันอีกครั้งในช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบ ภายใต้การคุมทีมของมาร์คฮิวส์ มอร์เทน กัมส์พีเดอร์เซน ปีกพ่อมดชาวนอร์เวย์ที่มีเท้าซ้ายสั่งตาย เขาคือไอคอนของทีมในยุคนั้น ลูกฟรีคิกและลูกเตะมุมของเขาหวังผลได้เสมอ แถมยังมีใบหน้าที่หล่อเหลาจนเป็นขวัญใจสาวๆทั่วโลก รวมดาวเด่น ยุคนั้นทีมมีนักเตะฝีเท้าดี อย่างเบนนี่แมคคาทีดาวยิงทีมชาติแอฟริกาใต้ ร็อบบี้ซาเวจ มิดฟิลด์จอมตุกติก และไรอันเนลเซนกองหลังกัปตันทีมผู้แข็งแกร่ง ทำให้แบล็กเบิร์นเป็นทีมจอมล้มยักษ์ที่ใครก็เคี้ยวได้ยาก สิบเอ็ด เบื้องหลังโลโก้ดอกกุหลาบแดง ตราสโมสรของแบล็กเบิร์นมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เห็น กุหลาบแดงแห่งลังคาเชียร์ เป็นสัญลักษณ์ของมณฑลและสื่อถึงสงครามดอกกุหลาบในประวัติศาสตร์อังกฤษ คำขวัญ Arte et Labore อยู่ในแถบโบด้านล่าง ความน่าสนใจคือสโมสรยึดถือคตินี้อย่างเคร่งครัด คือการใช้ทั้งศาสตร์ ศิลป์ และแรงกาย ความขยันในการเล่นฟุตบอล ตัวย่อ บี อาร์ เอฟ ซี แม้ปัจจุบันหลายทีมจะตัดตัวย่อออกเพื่อความทันสมัย แต่แบล็กเบิร์นยังคงรักษาความดั้งเดิมไว้บนโลโก้เสมอ สิบสอง ตำนานที่เกือบเกิดขึ้น ซีดานและโรนัลดินโญ่ แบล็กเบิร์นเคยมีข่าวคราวการคว้าตัวนักเตะระดับโลก ที่กลายเป็นเรื่องเล่าตลกบนเศร้าของแฟนบอล ซีเนดิน ซีดาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เคนนี่ ดาวกริช สนใจคว้าตัวซีดานสมัยอยู่บอร์โด มาเล่นคู่กับเชียเรอร์ แต่แจ็ควอลเกอร์เจ้าของทีมในตอนนั้นกลับพูดประโยคคลาสสิกว่า จะเอาซีดานไปทำไม ในเมื่อเรามีทิมเชอร์วูดอยู่แล้ว ซึ่งตอนนั้นเชอร์วูดคือกัปตันทีมชุดแชมป์ โรนัลดินโญ่ ในปี สองพันสิบเอ็ด กลุ่มทุนเวนกี้สซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับฟาร์มไก่และอาหารแช่แข็งในอินเดีย พยายามสร้างชื่อด้วยการยื่นข้อเสนอซื้อโรนัลดินโญ่จากเอซีมิลาน และเดวิดเบคแฮม แต่นั่นเป็นเพียงแผนการตลาดที่ล้มเหลว และทำให้แฟนบอลเริ่มหมดศรัทธา สิบสาม การประท้วงไก่ทอดที่โด่งดัง เมื่อกลุ่มเวนกี้สซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับฟาร์มไก่และอาหารแช่แข็งในอินเดียเข้ามาบริหาร ทีมก็ดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ไก่ลงสนาม ในนัดที่ทีมต้องดิ้นรนหนีตาย แฟนบอลแบล็กเบิร์นประท้วงด้วยการปล่อยไก่ที่สวมผ้าพันคอสโมสรลงไปในสนามแข่ง เพื่อประชดประชันเจ้าของทีมที่เป็นผู้ผลิตไก่ทอด มลทินการบริหาร การปลดผู้จัดการทีมอย่างแซมฮาวดาไลส์แบบกระทันหัน ทั้งที่ทีมอยู่กลางตาราง คือจุดเริ่มต้นของการตกชั้นที่แฟนบอลไม่มีวันลืม สิบห้า ยุคกำแพงเหล็กและการทำทีมของแซมอัลลาไดส์ สองพันแปด ถึง สองพันสิบ ก่อนที่ทีมจะตกชั้น แบล็กเบิร์นเคยเป็นทีมที่เขี้ยวที่สุดในพรีเมียร์ลีก ภายใต้การคุมทีมของบิ๊กแซม แท็กติกฟุตบอลโบราณ ในยุคนั้น อีวูดพาร์คคือนรกของทีมใหญ่ บิ๊กแซมเน้นการเล่นที่ดุดัน ใช้ความแข็งแกร่งทางร่างกายและลูกกลางอากาศเป็นหลัก ยักษ์ใหญ่ในแนวรับ ทีมมีกองหลังอย่างคริสโตเฟอร์แซมบาซึ่งตัวใหญ่เหมือนยักษ์ และไรอันเนลเซนที่เข้าสกัดแบบไม่กลัวตาย ทำให้ทีมใหญ่ ๆ อย่างอาร์เซนอลหรือเชลซี มักจะเอาชนะที่นี่ไม่ได้ง่าย ๆ การจากไปที่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ เมื่อกลุ่มเวนกิสเข้ามาและปลดบิ๊กแซมออกในเดือนธันวาคม สองพันสิบ ทั้งที่ทีมอยู่อันดับ สิบสาม นักวิจารณ์ทุกคนมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร และหลังจากนั้นทีมก็ดิ่งลงเหวทันที
สิบหก แบรด ฟรีเดล กำแพงเมืองอเมริกัน หนึ่งในนักเตะที่แฟนกุหลาบไฟรักมากที่สุดคือผู้รักษาประตู แบรด ฟรีเดล ความสม่ำเสมอ เขาลงเล่นติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกให้แบล็กเบิร์นยาวนานหลายปี และเป็นส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ลีกคัพปี สองพันสอง ตำนานผู้รักษาประตูทำประตู ในปี สองพันสี่ นัดที่พบกับชาลตันแอตเลติก ฟรีเดลขึ้นไปลุ้นทำประตูในช่วงท้ายเกม และยิงประตูได้จริง ๆ ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูไม่กี่คนในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่มีชื่อเป็นผู้ทำประตู สิบเจ็ด จุดต่ำสุดและการตกชั้นสู่ลีกวัน สองพันสิบเจ็ด หลายคนจำได้แค่แบล็กเบิร์นตกจากพรีเมียร์ลีก แต่ความเจ็บปวดที่แท้จริงคือในปี สองพันสิบเจ็ด อดีตแชมป์ในลีกระดับ สาม แบล็กเบิร์นกลายเป็นอดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมแรกที่ต้องตกลงไปเล่นในลีกวัน หรือดิวิชั่น สาม ของอังกฤษ สปิริตการกลับมา แทนที่ทีมจะล่มสลาย พวกเขากลับรวมพลังกันภายใต้การนำของโทนี่โมเบร และเลื่อนชั้นกลับสู่แชมเปี้ยนชิพได้ทันทีในเวลาเพียงหนึ่งปี โดยมีกองหน้าอย่างแบรดลีย์แดกเป็นฮีโร่ในยุคนั้น สิบแปด ความหมายของครึ่งฟ้าครึ่งขาว หรือ the blue and white halves เสื้อแข่งของ Blackburn ไม่ได้เป็นแค่ลายแฟชั่น แต่มีที่มาและข้อบังคับที่เข้มงวด ต้นกำเนิด สีขาวฟ้ามาจากเสื้อของโรงเรียน Shrewsbury ซึ่งเป็นโรงเรียนของผู้ก่อตั้ง กฎการสลับสี ตามธรรมเนียม แขนเสื้อจะต้องมีสีตรงข้ามกับตัวเสื้อในด้านนั้นๆ เช่น ถ้าหน้าอกด้านขวาเป็นสีน้ำเงิน แขนขวาต้องเป็นสีขาว เพื่อให้เกิดความสมดุลและความเป็นเอกลักษณ์ที่เห็นจากที่ไกลก็รู้ว่าเป็นโรเวอร์ส สิบเก้า รากฐานที่ลึกซึ้งกับเมืองแบล็กเบิร์น สโมสรนี้ไม่ได้เป็นแค่ทีมฟุตบอล แต่เป็นหัวใจของเมืองอุตสาหกรรมในแลงคาเชียร์ The Blackburn Rovers Trust เป็นองค์กรการกุศลของสโมสรที่แข็งแรงมาก มีโปรแกรมช่วยคนตกงานและเด็กด้อยโอกาสในเมืองอย่างจริงจัง ทำให้สโมสรได้รับรางวัล Family Club of the Year อยู่บ่อยครั้ง ความภาคภูมิใจในท้องถิ่น แม้เมืองแบล็กเบิร์นจะเป็นเมืองเล็กๆ ประชากรไม่กี่แสนคน แต่การมีสโมสรที่เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งลีก และแชมป์พรีเมียร์ลีกทำให้คนในเมืองมีความภาคภูมิใจสูงมากเมื่อเทียบกับเมืองเพื่อนบ้าน บทสรุปของกุหลาบไฟ ประวัติศาสตร์ของแบล็กเบิร์นคือการเดินทางของรถไฟฮอลเลอร์ มีทั้งจุดสูงคือการครองอังกฤษ และจุดต่ำสุดคือการเกือบสิ้นชื่อ แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปคือจิตวิญญาณของโรเวอร์สที่พร้อมจะสู้เพื่อกลับไปอยู่บนตารางสูงสุดอีกครั้ง